อย่าให้ใครมาฆ่าไอเดียของคุณ บทเรียน The Freedom of Quitting จาก Stan Lee เมื่อคุณเลิกกลัวโดนไล่ออก คุณจะสร้างงานที่โลกตะลึง Stan Lee บิดาแห่ง Marvel Comics ผู้ล่วงลับ เคยให้คำแนะนำที่ดุเดือดเป็นสุดสำหรับคนที่มีไอเดียแต่ไม่กล้าลงมือทำเพราะกลัวคนอื่นไม่เห็นด้วยว่า ถ้าคุณมีไอเดียที่คุณเชื่อจากใจจริงว่ามันดี อย่ายอมให้ใครมาพูดจนคุณเลิกทำเด็ดขาด If you have an idea that you genuinely think is good, don't let some idiot talk you out of it. มนุษย์เงินเดือนที่หมดไฟ ในปี 1961 Stan Lee อายุ 39 ปี ซึ่งถือว่าแก่แล้วในวงการการ์ตูนยุคนั้น เขานั่งทำงานในห้องเล็กๆ ที่สำนักพิมพ์ Timely Comics ชื่อเก่าของ Marvel เขารู้สึกเบื่อหน่ายสุดขีด เพราะเจ้านายมาร์ติน กูดแมนสั่งให้เขาเขียนแต่การ์ตูนซ้ำซากจำเจ ห้ามมีพล็อตเรื่องซับซ้อน ห้ามฮีโร่มีปัญหาชีวิต เพราะเชื่อว่าเด็กๆอ่านไม่รู้เรื่องหรอก Stan Lee หมดความอดทน เขาบอกภรรยาโจนว่า ผมจะลาออก ทนเขียนงานแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว จุดเปลี่ยนคำท้าทายจากภรรยา ในวินาทีที่เขากำลังจะยื่นใบลาออก ภรรยาพูดประโยคที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ pop culture ไปตลอดกาลว่า สแตน ในเมื่อคุณจะลาออกอยู่แล้ว คุณจะกลัวอะไร ทำไมไม่ลองเขียนการ์ตูนในแบบที่คุณชอบสักเล่มก่อนไปล่ะ อย่างมากที่สุด เขาก็แค่ไล่คุณออก ซึ่งคุณก็กะจะออกอยู่แล้วนี่ Stan Lee คิดได้ว่า เออ จริงด้วย ฉันไม่มีอะไรจะเสียนี่หว่า เขาจึงตัดสินใจขัดคำสั่งเจ้านาย สร้างทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ พวกเขาทะเลาะกันเอง มีหนี้สิน บางคนไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ เจ้านายเห็นพล็อตแล้วต่อว่า บอกว่าไอเดียแย่มาก
แต่ก็ยอมให้ตีพิมพ์ทิ้งทวน เพราะคิดว่ายังไงก็เจ๊ง กำเนิดจักรวาลมาเวล การ์ตูนเล่มนั้นคือ The Fantastic Four
ทันทีที่วางแผงมันขายดีถล่มทลาย ผู้อ่านตื่นเต้นที่ได้เห็นฮีโร่ที่มีความเป็นมนุษย์เหมือนพวกเขา หลังจากนั้น Stan Lee ก็เครื่องติด เขาเสนอตัวละครสไปเดอร์แมนซึ่งเจ้านายก็ตำหนิอีกว่า คนบ้าอะไรจะชอบแมงมุม ฮีโร่ต้องไม่ใช่วัยรุ่น แต่เขาก็แอบใส่ไปในนิตยสารเล่มสุดท้ายที่กำลังจะปิดตัว และมันก็กลายเป็นตัวละครที่ดังที่สุดในโลก Stan Lee ไม่ได้ลาออก แต่กลายเป็นตำนานผู้สร้างจักรวาลมาเวลมูลค่าแสนล้าน ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนั้นเขาไม่เชื่อภรรยา และยอมเขียนตามคำสั่งเจ้านายต่อไป หรือชิงลาออกไปเงียบๆ วันนี้โลกคงไม่มี Avengers และไม่มี Spider-Man Key lessons from Stan Lee that we should all use. อำนาจของการไม่แคร์ งานที่ดีที่สุดมักเกิดตอนที่เราเลิกกังวลว่า เจ้านายจะว่ายังไง หรือตลาดจะชอบไหม แต่ทำเพราะฉันอยากเห็นมันเกิดขึ้นจริง ๆ อย่าดูถูกคนดู เจ้านายเชื่อว่าคนอ่านไม่ต้องการความลึก แต่ Stan Lee เชื่อว่าคนอ่านฉลาด และต้องการเรื่องที่จริงกว่าเดิม ทำทิ้งทวนให้สุด ถ้าคุณคิดจะเลิกทำอะไรสักอย่าง ลองใส่สุดแรงแบบทิ้งทวนดูสักครั้ง ผลลัพธ์อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลย ในวันที่คุณโดนใครแบกไอเดียให้บอกตัวเองว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้เกลียดไอเดียใหม่ พวกเขาแค่ยังจินตนาการไม่ออก หน้าที่เราคือทำให้มันมีตัวตน